มีพัสดุมาส่ง ถึงหลวงปู่ <laughs> นะหลวงปู่ทำงานอยู่พอดีมีพัสดุมา ก็ เดี๋ยวหยุดงานไว้ก่อนรับพัสดุก่อนนะ ครับพัสดุมาแล้วเป็นอะไรเยอะแยะเลย เป็นอะไรเยอะแยะเลย ครับเป็นพัสดุส่งมาถึงหลวงปู่กิตติจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง เป็นกระสอบในสามกระสอบและเป็นกล่องอีกหนึ่งกล่อง ซึ่งส่งมาจากคุณโยมกฤชพรจิราชัยธร ซึ่งคุณโยมได้แจ้งมาล่วงหน้าแล้วว่า จะส่งอาหารเม็ดมาให้น้องเหมียว และอาหารของน้องหมาด้วยนะ ของน้องหมา วัดกุเต้า และอาหารเหมียววัดดงเย็น พร้อมทั้งอาหารน้องเหมียวที่วัดโป่งชัย มี ทั้งอาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียกอาหารเปียกอยู่ในกล่องนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่เนาะหลวงปู่พูดผิดไป <laughs> ในกล่องนี้คืออาหารของน้องหมาอาหารน้องหมา เป็นอาหารเม็ดน้องหมา ตอนแรกไม่ได้แกะในกระสอบในกล่องเนาะก็คิดว่าเป็นอาหารนอนเนาะที่อาหารอาหารเปียกน้องเหมียวมีอยู่แล้วเนาะซึ่งโยมส่งมาให้ครั้งก่อนนู้นแล้วเนาะ ครั้งนี้ก็มีอาหารเม็ด ของน้องหมาสองกระสอบ ให้สำหรับหมาวัด กุเต้าหนึ่งกระสอบและน้องหมาที่ ในตลาดที่หลวงปู่บิณฑบาตนี้หนึ่งกระสอบ ค่อยทยอยให้ไปเนาะส่วนวัดดงวัดดงเย็นก็เป็นอาหาร เม็ดน้องเหมียว อาหารเม็ดน้องเหมียวหนึ่งกระสอบยี่สิบกิโล อาหารเหมียววัดดงเย็นหนึ่งยี่หนึ่งกระสอบยี่สิบกิโล อาหารเม็ด ของเหมียววัดปงชัย เหมียวใหญ่หนึ่งกระสอบยี่สิบกิโลเหมียวเล็กลูกแมวอีก หนึ่งกระสอบยี่สิบกิโล ทั้งหมดรวมแล้วห้าถุงด้วยกันห้าถุงเนาะ ห้ากระสอบ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยนุนำค้ำชูให้ คุณโยมกฤชพรจิรชัยธรพร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทินสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ นอกจากนี้คุณโยมกฤชพรก็ยังได้ บอกบุญเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหาย บ้านใกล้ เรือนเคียง และคนที่รู้จักนะร่วมสมทบปัจจัยในการ ทำหมันและทำวัคซีนให้กับน้องๆเหมียวด้วยนะก็ขออนุโมทนาสาธุ ก็จะทยอยส่งมาเรื่อยๆนะก็ นอกจากนี้คุณโยมก็ยังได้ ติดตาม น้องเหมียว ช่วยดูแลมาตลอดเนาะ ตลอดมาและตลอดไปขอขออนุโมทนาสาธุบุญใดๆที่คุณโยมปรารถนา ขอจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทินสาธุอายุวันโนสุขังพลัง สาธุ